สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกับแม่นาอีกเนาะจ้าเนาะมื้อนี้ในเสาร์ของวันที่สามตุลาหกห้าเนาะจ้า พิกัดกับบ้านน้องเม็กคือเก่าแล้วล่ะจ้า บ้านน้องเม็กตำบลห้วยคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลเนี่ยจ้า ตามหาเห็ดปวกกันอีกเนาะจ้ามื้อนี้เนาะหลังจากเมื่อวานนี้จนหล่นตา ฝนตกเบิดคืนพ่อแม่พี่น้อง จักสิมี เห็ดหยังให้เก็บบ่เนาะมื้อนี้ คิดว่าสิมาหาเห็ดปวกคือเก่าเนาะจ้ะจักสิมีเห็ดให้เก็บหรือบ่ มาไปเบิ่งกันจ้า โอ้ยฝนตกเบิดคืนพี่น้อง ยามมื้อเช้ามากะฝนรินแสดแสด กำลัง เปิดกล่องแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เห็ดก็เก็บมาแน่แล้วฝน เช้ารินกำลังเปิดกล่องจ้ะได้แน่อยู่จ้ะ ข้าจะฝน เก็บไปเรื่อยๆเนาะจ้า เบิ่งดอกเห็ดพี่น้องเอ้ยฝนทำ โอ้ยเห็ดไรใด ฝนทำก็สิเก็บเอาตามนี่แล้ว นี่เอ้า ตีนเงาๆว่าเอาดอกดึงเอาจังสิละ ไผบอกมันเปื่อยเนาะ ดอกงามก็มีอยู่ดอกก็บ่ได้เปื่อยบ่สุดอกหรอกพี่น้อง ฝนทำมันเบิดคืนเอารถมื้อเช้านี่ก็ยังเล่นอยู่ อืมมองมันก็งามอยู่จ้ะใหญ่อยู่ เฮ้ย มื้อนี้ยานขาเพิ่นเปื้อน ดึงเอาเลยเนาะจ้ะมื้อนี้ ฝนตกแห้งหลาย อืม ยานขาเพิ่นเปื้อนบ่ต้องเกมเลย ดอกเนี่ย ดอกก็ยังงามๆขาวๆอยู่จ้ะ เสียทีแต่ฝนตกห่ำยังวะ ต่อกันไปข้างขุนเนาะจ้ะเนาะ พวกคนมาเปื่อยก็มีอยู่ เพิ่นออกมาย้ายออกมา ตัวเพิ่นบ่เปื่อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็สิพอไปเรื่อยๆเนาะคิดว่า มันนี้เล่มไปเนาะจ้ะนะคุณนะโอ้ยเห็ด ฝนใหญ่มาพาเพิ่น เปื่อยสิหมดพี่น้องเอ้ย ใบเหงาเปื่อยเบิด ฝนใหญ่มาพา ค่อยเก็บไปนี่นะเนาะ ดอกงามอยู่ขาก็งามอยู่ อืมเห็ดงอกกำผาดอกนึงจ้ะ เห็ดปวกข้างทางพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หมูจักสิมีหรือว่าฝนรถเขาเจ้าจอดอยู่ มันออกแถวฝนรถเขาเจ้านี่บ่พ่อแม่พี่น้องคุณ รถเขาเจ้าจอดอยู่แถว กำลังเห็นกำลังเห็นจ้ะขี่รถมาเนี่ยเห็นพอดี อันดอกใหม่ๆงามงาม ข้างทางที่ได้บ่ยากเลยนะเนาะ ดอกงามเลยตัวนี้ นุ่มๆเลย คุณนะคะคุณ ที่ได้ก็บ่ยาก งามเลยพี่น้องแถวนี้ ก่อน อืม บานใหม่ๆงามๆเนาะจ้ะเนาะ สองดอกสวยๆเป็นพันดอกนมเนาะจ้ะสองดอกนี่ โอ้ยจะพายุอีหยังเข้ามาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เห็ดปวกกันเปื่อยแสวเลย ว่าแต่อันโนรูออกไปเดี๋ยวจักมันอีหยังมาอีกบ่ได้เบิ่งข่าว ตกแห้งเบิดคืนเบิดวัน อายุยังมีเห็ดให้เก็บอยู่ ค่อยเก็บไปหมองแล้วดอกซอกดอกเนาะพี่พ่อแม่พี่น้องเนาะตั้งแต่กะสิพ่อ ดอกใหญ่เป็นตัว เป็นโมเป็นโมอยู่ประจักก็คือเห็ดปวกก็ได้ เอาหอมนี่ละลายดอกนี่ตัว โอ้ยเห็ดก็จะเป็นอยากออก พายุก็จะเป็นจะเข่า อืมให้กระดอกงาม จุ่มงามเลย เห็ดปวกหยานใหญ่ไปออกเสื่องผู้คุณว่าจ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยังก็ต้นวันวันวันขึ้นทั้งผู้บนเฮ็ดอันนั้นคุณ บนเฮ็ดอันบด ว่าเนี่ยเก็บแถวลุมนี่ละแถวตลาดเขาเนี่ยแถว วางซ่าใหญ่ละก็ได้อยู่มื้อนี้โอ้ยเปื่อยเบิดเห็ดปวกข่อย ฝนใหญ่มาผ่าเปื่อยเบิด ก็สิรอไปเรื่อยๆคือเก่าน่ะว่าบ่ขึ้นภูน้ำเพิ่น สุดยอดเลยจ้ะแถวนี้ เรางามเนาะจ้ะเนาะ อืม ย่างกายไปเซ้ย ดอกหน่อยไรเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ย่างกายไปเลยแล้วข่อย โอ้ มันก็เกือบเหยียบอีกหน่อยไร ไม่กันนี่แล้วจ้า ดอกเก่าก็มี ดอกน้อยบ่เห็นมัน ย่างไปย่างมาก็มาพอหมองเก่านี่ละหมองรถเจ้าของจอดนี่พี่น้องเอ้ยเป็นตาบดีค่ะเลยแม่นะนี่ ตาบดีให้ เอ้ย อ่ะ เดี๋ยวคอยรออยู่เข้าปานนั้นวะเนาะ เราออกรถไปนี่ละ อืม ออกจากรถข้าเจ้าก็รถเจ้าของอยู่เข้าปานนี้บ่ ตาผู้เฒ่าเนาะ แล้วก็เอิ้นตาผู้เฒ่า <laughs> แต่ดอกน้อยๆอืม โอ้ขอขอขอ โอ้ยเกือบย่างนี่พี่น้องเลย หัวเป็นน้ำหนามอยู่โอ้ อ๋อ เอาเบิ่งจับไป นี่ เราเพิ่งเห็นอีกโอ้ เกินกันเลย ตะปูจ้า มันสิได้เวียนอยู่น้ำมันนี่ละ บ่ได้ไปใช้เอาหรอก <laughs> คนบ่เห็นใบตองตูนก็ได้สิบ่ฮู้พี่น้องเอ้ยนั่นฮักสะฮักใส่บ่เจ้า อ่ามาเบิ่ง ใบตองบ่ตูนก็ได้สิบ่ฮู้ว่ามีเห็ด <laughs> เอ้ยหน่อยใหญ่น่ะเอ้ย เจ้านี่ ตัวใดมันบานแฮะโอ้ย หักเอา ไผบอกคนตกใส่เนาะ งามเด้อ นี่ก็ตูมคือกัน เมื่อมองละดอกสองดอกดอกจุ่มก็ได้ อืมเห็ดเผิงตองดอกนี่คืองามเตะ ทองเรื่องอุ้ยห้อยอยู่พุ่นน่ะลองเพิ่น แกงเสียเท่าได้พี่น้องนี่เฮ็ดอันนี้ โอ้เหมือนกัน โอ้ยยังลองสองงามแท้ ยังกันลองสองงามแท้เนาะ แล้ว เนี่ยสองดอกอีกแล้ว สวยๆเลย ยืนอยู่คนเดียวดอกเดียวคอรอ ดอกเห็ดตะโงกบาน เนี่ยหาหมูก็บ่เห็นพี่น้องเอ้ย อยากจะลองสองงามแท้ สีแดงแดงสีแดงแดง กระจูงงามอีกแล้ว เก็บสีแดงน้ำแน่สีขาวน้ำแน่เนาะมานี่ จุ่มกระแดงมาแต่ไกลๆ ปวกกับก่อมาพ้อกันเด้อพี่น้องมานี่ จัดไป สองดอกจ้าสองจูมเลย โอ้ยคือแดงงามแท้ ฝนตกบดเถื่อน ขาเน่าเบิดเห็ด ฝนกับฝนแห้งคัก แต่ที่มันอยากออกคักเห็ดก็ได้ ฝนกับฝนนึกว่าเอาเห็ดมันเอาฝนพี่น้อง ขาเน่าเบิด ตีนมันไหม บ่เอา อืม เอาดึงเอา ดอกนมอยู่ตัวนี้ มันดอกเยอะ ใส่อันนี้อีตัวนี่ ดึงเอาดึงบ่ได้เลย อืม นี่ค่ะไปแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเปลี่ยนไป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 เลย ฝนตกแห้งเลยหัว โอ้โห เลี้ยงเลี้ยงไปเลย บอกว่าทางดีๆเลย เสาร์นี้มาไหลจนจะบ่เห็นหนทาง มีสวยเติบกันยัง น้ำเต็มจีบอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางกันเละเละ เอาละเนาะพ่อแม่พี่น้อง ในเวลาสมมาภาควรแล้วเนาะจ้ะสิได้ลาพี่ลาน้องในบ้านนี่ เฮ็ดกะมาสรุปเฮ็ดกับแม่นากันเบิ่งว่าสิมีเฮ็ดหยังเนาะจ้ะเนาะสรุปกันเบิ่งว่าสิได้เฮ็ดหยังวันนี้ เฮ็ดแม่นะก็ได้สมมาภาควรเนาะอยู่เนาะพี่น้อง เฮ็ดปอกบวกกับเฮ็ดกอมาพอกันในพ่อแม่พี่น้องวันนี้ <laughs> ได้สมควรอยู่หลายๆเติบอยู่จ้ะ ฝากในเด้อจ้ะเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้แม่นาเน็ตด้วยจ้า เป็นกำลังแรงใจให้กันเนาะจ้ะเนาะ สุดท้ายนี่บ่มีหยังหลายให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแห้งมีแต่ความสุขความเจริญเนาะจ้า คลิปนี้สิลาพี่ละน้องซ้ำนี่ละจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ สวัสดีจ้า